คือเด้อล่ะ อืม
ส่งเสบียง
ส่งเสบียง อันนี้มีต้มเส้นด้วย อันนี้ทางไปตัดอ้อยนะคะเนี่ย
ขับซาเล้งส่งเสบียง
วันนี้ อ่า เขยใต้ มา ขับซาเล้งครั้งแรกมั้งคะนี่ ขับเป็นอยู่ได้ล่ะ นี่แหละ ป้าอ้อย ท้องฟ้าเมฆสวยจังเลย